สวัสดีครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็ได้อยู่ถนน ทางรถไฟเก่าสายปากน้ำครับสิพามาเบิ่งร้าน ข้าวแกงร้านหนึ่งครับเห็นคนซื้อหลายครับบ่รู้ว่าจะเป็นร้านหยังครับเป็นตาแซ่บบ่ครับมาเบิ่งนำกันเลยครับ นี่ก็สิพาเดินเข้าไปเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับ ครับ คนก็ต่อแถวกันซื้อครับยามมื้อเช้าครับ ซื้อร้านครับ หมูทอดเจ๊จงครับ อยู่ถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำครับ อยู่ข้างหลัง โลตัสพระรามสี่ครับ
ล่วงล่วงหน้านิดนึงจะได้มีเวลาเผื่อมันจะไม่มีขนม มันสะดวกอะเวลารับได้
ขนมแป้งทอด
รับไปเลย เพราะเช้ารถมันติดมาจอดแล้ว
แป้งทอด
แล้วมาหยิบขนมเกรงใจเขา
นี่เป็นเมนูอาหารครับก็มีผัด ต่างๆครับหมูยอพริกเผา ก็มีหมูทอดครับ หมูทอด ผัดซี่โครงหมู อาหารน่าทานมากครับ มีหลายอย่างครับ นอกจากอาหารแล้วก็จะมีแคบหมูครับ แคบหมู น้ำพริกครับแล้วก็น้ำพริกต่างๆครับ แล้วก็มีขนมครับ ขนมต่างๆขบเคี้ยวครับ แล้วก็มีหมูหยองหมูหวานครับ แล้วก็มีน้ำพริกครับ
สแกนไปแล้วนะคะ
ได้อะไรครับวันนี้
แยกถุงให้หน่อยนะคะ เขาลาดเกียง
ได้ ข้าวราดแกงข้าวอย่างแน่
ใส่กรอกกับผัดตัว
อ่า อันนี้ก็จะมีเป็นชุดใส่บาตรครับ ภายในร้านก็จะมีหม่องนั่งกินครับ แล้วก็จะมีผักสดให้หยิบครับ เอาผักปะ นี่ก็จะมีผักครับ ผักสด บรรยากาศนี่ก็ภายในร้านครับ กว้างขวางครับในร้าน อันนี้ก็จะเป็นขนมครับ คุกกี้ อะไร คุกกี้สิงคโปร์ลมควัน นี่ก็จะเป็นครัวครับ ครัว อาหารครับ หลายอย่างครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ